ถ้าฝากถึงม็อบก็อยากให้นึกถึงใจเขาใจเรานะคะ ถ้ายิ่งยังงั้นกันไปมันก็ยิ่งมีแต่ความสูญเสียค่ะ ถ้าเรานึกถึงใจเราใจเขาก็คงจะไม่เกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นนะคะ
ทุกๆ ครั้งต้องมีคนสร้างสถานการณ์ในการรุนแรงทุกๆ ครั้งที่มีการชุมนุมอะค่ะเหมือนทุกคนทำเพื่อความสะใจของตัวเองความเสียหายที่เกิดขึ้นคือน่าสงสารประชาชนแถวนั้นนะคะ ถ้าเกิดมีการสูญเสียอีกครั้งอะถ้าเกิดไม่ใช่แค่หัวใจวายตายแล้วคุณไปฆ่าตำรวจตายจริงๆอะแล้วเขาตายเพราะฝีมือคุณจริงๆอะ คุณจะรู้สึกผิดไหมมันไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้ใครในประเทศได้เลยอะพฤติกรรมของพวกเขาคือทำเพื่อความสะใจของตัวเองมากกว่าคุณทำเพื่อตัวเองค่ะคุณไม่ได้ทำเพื่อใครเลยคุณไม่ได้ทำเพื่อประชาชนคือถ้าคุณจะเรียกร้องประชาธิปไตยคิดว่าการชุมนุมมีขึ้นได้ค่ะแต่ไม่ใช่ใช้ความรุนแรงค่ะ
ผู้กองวิวัฒน์แกเป็นคนมีความตั้งใจครับแกก็ไม่บอกผมว่าแกมีโรคประจำตัวใช่ไหมต่อไปนี้คือผมเรียกลูกน้องมาตรวจร่างกายทั้งหมดแหละคนไหนมีปัญหาด้านสุขภาพ มีปัญหาเรื่องการจัดเวรการพักผ่อนอะไรไม่พอเนี่ยตรงนี้เราก็จะเรียกมาตรวจสอบให้หมดเพื่อให้กำลังพลมีความแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงตลอดเวลาครับพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ครับ
พี่มองครอบครัวมากกว่า มองพี่เขาว่าเขาทำงานสนใจงาน ความภาคภูมิใจในงานของเขามาก ความมีกฎเกณฑ์ของเขาในการทำงานนะคะมันสูงมาก เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากที่จะไปโทษใครหรือว่าไม่อยากที่จะมองภาพข้างนอก สิ่งที่มีความสุขสำหรับเราสองคน ความอบอุ่น ความรักทุกอย่าง มันก็ไม่รู้ว่าสิ่งต่างๆ ที่เราทำตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยมันเพื่อเขาและเพื่อเราสองคน แต่พอไม่มีเขาสิ่งต่างที่ทำมาอาจจะต้องหยุดลงเหมือนเรือที่พายไปสองคน แล้วคนหนึ่งโดดน้ำไปหรือทิ้งไป อีกคนหนึ่งก็จะนั่งเรือไป แล้วก็จุดมุ่งหมายก็จะไม่มีอาจจะเคว้ง เราต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องอีกสักพักหนึ่งอะค่ะ
ทำไมทุกคนไม่มาจับมือร่วมกันโดยการทำด้วยสันติวิธี คนไทยน่ารักทุกคนน่ะคุณทำตามเขามันไม่ดีหรอกค่ะหยุดความรุนแรงเถอะค่ะ